แล้วทำไมโมจิไม่เห็นถ่ายคลิปหลายวันเลย
โอ้อย่าวันนี้โมจิมาหาพี่ฮารุนนะครับมาหาพี่ฮารุนนะครับ ครับมาดูสระว่ายน้ำบ้านพี่ฮารุนครับ ชะเง้อใหญ่เลยชะเง้อ ชะเง้อใหญ่เลย
ดูไม่ได้
เดี๋ยวเราแอบดูสระว่ายน้ำบ้านพี่ฮารุนกันไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้อง
ถ่ายในนี้ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
ถ่ายในนี้เหรอ
อ๋อทำไมมันถ่ายไม่ได้เหรอ สวัสดีครับก่อน
ดีครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน ครับพี่ฮารุนครับ พี่ฮารุนครับ นี่โมจิครับเห็นไหมเห็นโมจิไหม เห็นไหม โมจิครับมาดูสระว่ายน้ำบ้านพี่ฮารุนโอ้โหสวยจังเลย สวยจังเลยโอ้โห
กดไลค์โมจิด้วยนะ
เสร็จโมจิแน่โมจิต้องขอเล่นน้ำด้วยนะโมจิขอเล่นน้ำด้วยนะโมจิอยากว่ายน้ำมากเลย
ต้องกดไลค์โมจิด้วยนะ ต้องไปตัดต่อไหมเนี่ย
เขาต้องตัดต่อครับ แล้วเสร็จวันไหนเนี่ย วันไหนจะได้เล่นน้ำเนี่ย
ทำอันนั้นมวยให้หนูได้ไหม
มวยอะไรอ่ะ
เสียงมวยอ่ะ
ได้ทำที่ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอทำเสียงเป็นไง
มันเป็นยังไงไม่รู้
ตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยเหรอได้ ทำเสียงอ่ะทำต่อยดิทำต่อยดิ
ใส่โมจิ
โอเค โมจิไม่เห็นรู้เรื่องเลย วันนี้เขามาเกตดินเจอตัวสัตว์ประหลาดไหม
เจอ
เจออะไรงูมีไหม
ไอ้เข้
ถามจริงกี่ตัว
จริงตัวเงินตัวทอง
แล้วใครเก็บไป
ตัวเงินตัวทองไม่โอเค
มันเก็บไปมันไปทางไหน
มันวิ่งเข้าป่า
ป่าไหนอะมันไม่มีป่าแล้ว
นั่นนะตรงต้นไม้ของนั่นน่ะ
เฮ้ยแมวบ้านใครวิน่ะตัวดำๆแมวบ้านใคร
เดี๋ยวออกไปแป๊บนึง
โอ้ยโมจิยา โมจิยาเดี๋ยวเรื่องโมจิ
เดี๋ยวออกไปแป๊บนึง
มาดิ นี่โมจิมาดูดิ เขาจะมาสร้างอะไรกันเนี่ยมาสร้างอะไรกัน โมจิจะมีเพื่อนบ้านอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเพื่อนเยอะเลยเนี่ย จิจะมีเพื่อนอีกแล้วเนี่ย เห็น พระธาตุเชิงเขาอะครับบ้านโมจิมองเห็นเจดีย์วัดเชิงเขาด้วยนะ เจดีย์วัดเชิงเขาสีสวยเลย วันนี้พี่ฮารุนเล่นเหนื่อยจนดำเลยพี่ฮารุนเล่นเหนื่อยจนดำเลย เล่นแบดมาเหรอเล่นนานยังแบดอะเล่นแบดนานยัง ตีแบดนานยัง
ยังไม่นานเด้อ
โอ้อยากเล่นมั่งจังเลย มา
นี่จับหางโมจิ ขนโมจิอย่างนุ่มเลย
จับหางได้นะแต่อย่า
ดูสิ
ดึงนะ ไม่กัดหรอกโมจิไม่กัดหรอกโมจิไม่ดุ
นู่นน่ะนู่นน่ะพาไปหาตรงนู้นมันอยากออกกล้อง
<laughs> มันอยากออกกล้อง
อ่ะใครเนี่ย
bye bye ก่อนโมจิ
บ๊ายบาย
วันนี้มาทักทายพี่ฮารุนโมจิ bye bye ก่อน bye bye ครับพี่ฮารุน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องโมจิด้วยครับ
ครับผมเอาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ช่องโมจิด้วยครับ
ครับผม bye bye ครับโมจิ
บ๊ายบาย ไปละ